มนุษย์นั้นอาจจะมองดูแต่เพียงภายนอก แต่พระเจ้าของเรานั้นทรงทอดพระเนตรที่หัวใจหรือจิตใจของเรา
C G N T V.
สวัสดีค่ะ อาจารย์บลูเอลิกานะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในรายการ Living Life นะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาเฝ้าเดี่ยวนะคะ ผ่านพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงเก้า ค่ะ
ลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงเก้า
พระองค์เงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตร เห็นคนมั่งมีทั้งหลายนำเงินมาใส่ในตู้เก็บเงินถวาย และพระองค์ทอดพระเนตรเห็นหญิงม่ายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนขัดสน นำเหรียญทองแดงสองอันมาใส่ด้วย พระองค์ตรัสว่าเราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่า หญิงม่ายยากจนคนนี้เป็นคนที่ใส่ไว้มากกว่าเพื่อน เพราะว่าทุกคนเอาเงินเหลือใช้มาใส่เพื่อถวาย แต่ผู้หญิงคนนี้ขาดแคลนที่สุดยังเอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตมาใส่จนหมด เมื่อบางคนพูดชมพระวิหารว่าตกแต่งไว้ด้วยศิลางาม และด้วยของถวายต่างๆ พระองค์จึงตรัสว่า สิ่งเหล่านี้ที่พวกท่านเห็น จะมีสักวันหนึ่งที่จะไม่มีก้อนหินซ้อนทับกันแม้แต่ก้อนเดียว แต่จะถูกทำลายลงหมด พวกเขาทูลถามพระองค์ว่า พระอาจารย์ เหตุการณ์พวกนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อะไรเป็นหมายสำคัญว่าใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว พระองค์จึงตรัสว่า ระวังให้ดี อย่าให้ใครล่อลวงท่านให้หลง เพราะว่าจะมีหลายคนมา ต่างอ้างนามของเรา บอกว่าเราเป็นผู้นั้น และบอกว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว อย่าตามพวกเขาไปเลย เมื่อพวกท่านได้ยินเรื่องสงครามและการจลาจล อย่าตื่นตกใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจำเป็นต้องเกิดขึ้นก่อน แต่วันสิ้นยุคจะยังไม่มาถึงทันที
ในพระธรรมลูกานะคะ บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงเก้า นะคะ ได้มีคำสอนดีๆมาถึงเรามากมายเลยค่ะ ในเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องเงินถวายของหญิงม่าย พระเยซูเนี่ยพระองค์ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นนะคะ แล้วเห็นคนมั่งมีทั้งหลายนำเงินมาใส่ในตู้เก็บเงินถวาย ในยุคนั้นก็จะมีตู้นะคะ ที่เอาไว้เก็บเงินถวาย แล้วคนก็จะเข้ามาแล้วก็จะถวายเงินไปในตู้นั้น แล้วพระองค์ทอดพระเนตรเห็นหญิงม่ายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนขัดสนนำเหรียญทองแดงสองอันมาใส่ด้วย พระองค์ตรัสว่าเราบอกท่านทั้งหลายจริงๆว่าหญิงม่ายยากจนคนนี้ ใส่ไว้มากกว่าเพื่อน เพราะว่าทุกคนเอาเงินเหลือใช้มาใส่เพื่อถวาย แต่หญิงคนนี้ขาดแคลนที่สุด ยังเอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตมาใส่จนหมด พี่น้องที่รักวันนี้นะคะผ่านพระธรรมตอนนี้เราได้เห็นจริงๆว่าพระเยซูกำลังสอนท่าทีแล้วก็มุมมองของพระเจ้าที่มีต่อเราเรื่องการถวายพระองค์ทรงให้เราเห็นว่าหญิงม่ายคนนึงเนี่ยถวายแค่สองเหรียญแต่คนมั่งมีเนี่ยเอาเงินตัวเองมาถวายอาจจะแบบสิบเหรียญยี่สิบเหรียญแบบถ้าเทียบกับปัจจุบันอาจจะมีผู้หญิงคนนึงถวายแค่สองบาทกับบางคนเอาเงินมาเป็นหมื่นเป็นแสนแต่เป็นเงินเหลือเก็บเหลือใช้ที่เอามาให้พระเจ้าแบบให้เศษๆแล้วไม่ได้ให้ด้วยหัวใจแต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเนี่ยได้บอกเราผ่านพระธรรมตอนนี้ว่าผู้หญิงคนนี้ใส่มากกว่าคนอื่นๆซะอีกหญิงม่ายในตอนนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ลำบากยากจนเพราะเขาต้องพึ่งพาสามีหรือผู้ชายและเมื่อสูญเสียสามีแล้วเขาจะไร้ที่พึ่งเขาไม่มีอะไรแต่ผู้หญิงคนนี้เอาเงินที่มีทั้งหมดมาเพื่อให้กับพระเจ้าพี่น้องที่รักวันนี้พระธรรมลูกาได้สอนเราให้เราเห็นว่าพระเจ้ามองที่หัวใจของเราไม่ใช่จำนวนเงินถ้าวันนี้ท่านให้พระเจ้าถ้าท่านให้สุดกำลังอาจจะน้อยสำหรับสายตาคนอื่นท่านไม่ต้องสนใจพระเจ้ามองที่หัวใจของเราข้าพเจ้าเองก็รักในการถวายและไม่เคยสนใจว่าคนอื่นจะมองยังไงเรามองแค่ว่าเราให้พระเจ้าอย่างสุดหัวใจของเราสุดกำลังของเราเวลาเรารับใช้เราอาจจะไม่ได้มีความสามารถเทียบเท่าคนอื่นแต่เราให้สุดกำลังของเราพระเจ้าก็มองหัวใจของเราเวลาของเราให้กับพระเจ้าเราให้อย่างสุดกำลังที่จะให้กับพระเจ้าเวลาเราถวายให้กับพระเจ้าขอให้เรามั่นใจนะคะว่าพระเจ้าไม่ได้มองที่จำนวนเงิน แต่พระเจ้ามองที่หัวใจของเราบางคนอาจจะมีเก่งอาจจะเก่งมีความสามารถโห ร้องเพลงเพราะเล่นดนตรีเก่งมากแต่รับใช้พระเจ้าแบบอวดตัวเองไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้าแต่บางคนอาจจะร้องไม่ได้เพราะมากอาจจะเล่นดนตรีไม่ได้เก่งมากแต่เขาให้ทั้งสิ้นที่เขามีกับพระเจ้าข้าพเจ้าก็อยากหนุนใจว่าพระธรรมตอนนี้ได้ให้เราเห็นว่าพระเจ้ามองที่หัวใจไม่ใช่ภายนอกและหญิงม่ายคนนี้ให้สองเหรียญแต่มันคือทั้งหมดที่เธอมีและพระเจ้าได้ตรัสว่าพระองค์เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ให้มากกว่าคนอื่นๆที่เป็นคนมั่งมีที่ให้แบบเหลือกับพระเจ้าวันนี้ขอท้าทายให้พี่น้องที่จะให้กับพระเจ้าอย่างสุดกำลังสุดใจแล้วก็สุดความรักที่เราให้กับพระเจ้าและมั่นใจว่าพระเจ้ามองที่หัวใจและต่อมาการทรงพยากรณ์ถึงการทำลายพระวิหารพระเยซูนะคะได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้คือพระวิหารเนี่ยที่ท่านเห็นจะมีสักวันหนึ่งที่จะไม่มีก้อนหินซ้อนทับกันแม้แต่ก้อนเดียวแต่จะถูกทำลายลงหมดและหลังจากนั้นนะคะหลังจากพระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์กรุงโรมนะคะพระวิหารหลังที่สองนี้ก็ถูกทำลายตามสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสไว้และนั่นคือสิ่งที่อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนที่นี่ว่าทุกถ้อยคำที่ถูกบันทึกไว้จะเป็นจริงและเกิดขึ้นจริงสิ่งที่พระเยซูตรัสไว้ว่าพระวิหารจะถูกทำลายก็ถูกทำลายจริงๆพี่น้องให้เราเชื่อในพระสัญญาพระเจ้าให้เรามีความหวังผ่านเรื่องนี้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสในพระวจนะคำของพระเจ้าจะเป็นจริงและสำเร็จแน่นอนนะคะและเมื่อพระธรรมพระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมารับเราสิ่งนั้นก็เป็นจริงแน่นอนและต่อมาค่ะหมายสำคัญและการข่มเหงก็ได้บอกนะคะว่า คือคนที่ติดตามพระเยซูเขาถามว่าพระอาจารย์เหตุการณ์พวกนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรจะเป็นหมายสำคัญว่าใกล้จะเกิดขึ้นพระเยซูได้ตรัสนะคะว่าระวังให้ดีอย่าให้ใครมาล่อลวงท่านให้หลงเพราะว่าจะมีหลายคนมาอ้างนามของเราพี่น้องที่รักวันนี้เฝ้าเดี่ยวเราต้องระวังให้ดีในยุคสุดท้ายนี้เราอาจจะเจอคนที่มาอ้างตัวเองว่าเป็นพระคริสต์เป็นพระเจ้าซึ่งเราต้องรู้จักความจริงว่าพระเยซูบอกชัดเจนว่าพระองค์จะมาในเวลาที่เราคิดไม่ถึงและเราจะเห็นตะวันตกถึงวันตะวันออกเราจะเห็นพระเยซูพร้อมกันนะคะและต่อมาเวลานั้นใกล้มาแล้วอย่าตามพวกเขาไปเลยเมื่อพวกท่านได้ยินเรื่องสงครามการจราจรอย่าตื่นตกใจเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจำเป็นต้องเกิดขึ้นก่อนแต่วันสิ้นยุคจะยังมาไม่ถึงทันที พระคัมภีร์ได้หนุนใจเราว่าถ้าเราได้ยินเรื่องสงครามการจราจรอย่าตื่นตกใจเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นพี่น้องที่รักเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าเราจำเป็นต้องเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นหรือใครก็ตามที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าขอให้ท่านได้เข้าใจและเรียนรู้ว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกตอนนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าคำของพระเจ้าได้บอกไว้แล้วและพระเจ้านี้อยากให้เราเตรียมตัวใครยังไม่กลับใจเชื่อพระเยซูพระเจ้าอยากให้เรากลับใจติดตามพระเยซูและใครที่เป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้าอยู่แล้วอย่าตื่นตกใจแต่จงตื่นตัวและเฝ้าระวังจงรู้เสมอว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นพี่น้องที่รักอย่าไปพยายามปฏิเสธความจริงว่าเอ้ยทำไมอันนี้ต้องเกิดขึ้นทำไมนั้นต้องเกิดขึ้นแต่ขอให้เราเนี่ยเรียนรู้จากพระเจ้าเรียนรู้จากพระคำพระเจ้าว่านี่คือยุคสุดท้ายสงครามการจลาจลจำเป็นต้องเกิดขึ้นแต่สถานการณ์เหล่านี้จะช่วยนำคนกลับใจมาหาพระเจ้าได้ให้เราเรียนรู้ความจริงยอมรับความจริงอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าและรีบในการประกาศพาคนมารู้จักพระเจ้ากลับใจเชื่อพระเยซูนั่นคือสิ่งที่เราจะควรทำนะคะนั่นคือสิ่งที่พระธรรมลูกาวันนี้ได้ให้คำสอนกับเรามากมายถวายอย่างสุดใจนะคะพระเจ้ามองที่หัวใจของเราไม่ได้มองที่จำนวนเงินรับใช้อย่างสุดใจพระเจ้าไม่ได้มองภายนอกพระเจ้ามองที่หัวใจของเราและสิ่งที่พระเจ้าตรัสทุกอย่างจะเกิดขึ้นจริงพระคำของพระเจ้าเป็นจริงและสำเร็จแน่นอนและสิ่งสุดท้ายค่ะสงครามการจลาจลยุคสุดท้ายจำเป็นต้องเกิดขึ้นแต่ขอให้เราตระหนักเฝ้าระวังตื่นตัวกลับใจเชื่อพระเยซูรักพระเจ้าติดตามพระองค์ทำส่วนของเราให้ดีที่สุดและรอคอยพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาด้วยกันก็อยากให้เราอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะคะข้าแต่พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมลูกาในวันนี้ที่พระองค์ทรงเป็นกำลังใจให้กับเราขอให้พี่น้องทุกคนที่จะไม่ท้อใจในการทำสิ่งที่ดีและมีหัวใจแห่งการถวายให้กับพระเจ้าไม่ใช่แค่การเงินแต่จะเป็นเวลาความสามารถสติปัญญาทุกอย่างให้กับพระองค์และเข้าใจจริงๆว่าพระเจ้านี้มองที่หัวใจของเราและปรารถนาใจของเราที่จะให้กับพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ที่พระสัญญาพระเจ้านั้นสำเร็จทุกถ้อยคำเราเชื่อและวางใจในพระองค์เรามีพระเจ้าเป็นความหวังและขอพระองค์ปกป้องพี่น้องให้พ้นจากวันนั้นชั่วร้ายนี้ให้ทุกคนเข้าใจความจริงที่จะเกิดขึ้นเพื่อจะตระหนักตื่นตัวและเฝ้าระวังเสมอรอคอยพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมารับเราด้วยกันที่จะตื่นตัวรีบกลับใจจากความบาปและมีชีวิตที่เกิดผลและเป็นพรขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอยู่เหนือเราทุกคนที่นี่ ลูกขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ YouTube และ Facebook ของ CGNTV Thai ค่ะ และพี่น้องทุกท่านนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็น หรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับนะคะ ในด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ